ชมคลิปจังหวะบุ๋มบิ๋มชัชชุอรโมกศรีนักวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย ตบบอลเข้าหน้าคู่แข่งเต็มๆ เจ้าตัวปรีขอโทษ ควันหลงศึกวอลเลย์บอลวีลีกญี่ปุ่น ฤดูกาล สองพันยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่ ดิวิชั่น สอง วิกตอรินาฮิเมจิ ต้นสังกัดของบุ๋มบิ๋มชัชชุอรโมกศรี ทีมอันดับหนึ่งเจ้าของสถิติไร้พ่าย เอาชนะรูดอินอย่างสุดมัน สามต่อหนึ่ง เซต ยี่สิบสองต่อยี่สิบห้า ยี่สิบห้าต่อสิบสอง ยี่สิบห้าต่อสิบเก้า และ ยี่สิบห้าต่อยี่สิบเอ็ด เกมนี้บุ๋มบิ๋มมือตบทีมชาติไทย โชว์ฟอร์มโหด ตบทำคะแนนไปถึง ยี่สิบสี่ คะแนน ในระหว่างเกมการแข่งขันเซตที่ สาม ชัชชุอรได้มีจังหวะขึ้นตบ บอลก็ได้อัดเข้าไปหน้าของทีมคู่แข่ง หลังเกิดเหตุการณ์เจ้าตัวก็รีบเข้าไปขอโทษอย่างเร็ว พร้อมทั้งประคองเพื่อนทีมคู่แข่งขึ้นมาทันที รักบุ๋มบิ๋มเพราะแบบนี้ค่ะ ถ้าลูกของน้องตีไปทำให้ฝั่งตรงกันข้ามเจ็บน้องจะรีบวิ่งเข้าไปดู ก่อนทำอย่างอื่นทุกครั้ง แบบนี้แร้ดีลูกสาวเราจะได้เหงื่อออกบ้าง เจอทีมทีผ่านมาเหงื่อยังไม่ทันออก รู้ตัวอีกทีได้ดูแบบเดียวชนะไปแล้ว โดยนัดต่อไปวิกตอรินาฮิเมจิ ทีมของบุ๋มบิ๋มชัชชุอรโมกศรีพบกับฟอเรสต์ลีฟคุมาโมโตะ วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคม เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีเป็นอย่างไรกันบ้างคะ ฝากกดไลค์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ชัชชุอรด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ